นึ่งดอกเฮาอยังให้เฮาอยังให้ได้กินยางมาไม่เมื่อยม,มาแต่ซีดอยมาแต่หนา้าอย่าว่าฉันวา่าซีเด้อเฮาบอกได้ซื้อตัวใหม่ให้ฮะนา้าคือดูดดูดคำนึ่งเห็นเจ้ายางไม่เมื่อยขอโทษหลายๆพี่น้องเอ้ยบอกได้ซื้อให้เพื่อนชิมให้เบื้องในกว่าเห็นว่าก,ก็ดีเออฮ <c oughs> ่าๆดีใจดีใจพี่น้องมีใจที่อาเให้เพื่อนกิน เฮากระซิมหน่งหนึ่ง <c oughs> กับบว่ากันเนาะพี่น้องเนาะอย่าอย่าคอมเมนต์ด่าบ่เตียงเด้อพี่น้องเด้อที่าบ,บ่ได้ซื้อให้เพื่อนตั้งห้าคันนะที่จริงบ่เตียงกระซิมซื้อๆดอกซิมคำสองคำโอ้บรรยากาศดีขนาดนี้เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนี่ยข้าทางนี้ปัดสูงงามอยู่เล้วพี่น้องเนี่ยข้าทางนี้นี่ย กับบรรยากาศเนาะบึ่งเพิ่นรถไถเพิ่นเพิ่ก็มามาท่าคนเข้าเมื่อเลยเนาะคือสมมือนี่เขาเข้าเกี่ยวเข้าแล้วนี่คือเข้าต้องขนกับมือเลยเนาะขนกับมือแล้วเมื่อตากอยู่เพื่อนอยู่ซานเนาะเพราะว่ามันต้องปลอดภัยไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะคือเวลาที่เกี่ยวเข้าเกี่ยวเข้าแล้วนี่ข้าวแ กัเลยฝนเมื่อไวเลยเนาะคือยุคนี้นี่มันสะดวกสบายมันสะดวกสบายหลายมันมีเครื่องเครื่องปั้นเครื่องเอ่อเกี่ยวเนาะคือเกี่ยวนี่อยู่แถวหน้าดีนี่ยังใช้ให้งานคนอยู่แต่ว่าหลังจากเกี่ยวแล้วมันก็มีอันน่ะรถปั้นเนาะมีรถปั้นกับกับแทนให้งานคนได้หลายเติบก็คือฟาดแต่ก้อนละแม่นตอนบ่เตียงคำ ยังน้อยนี่เคยได้เบิงอยู่ฟาดเขา่าไปสินะเกี่ยวมาก้องหลายๆแล้วก็ฟาดเนาะโฮมแฮงโฮมใจกันฟาดเขา่าไปสินะทีน่าแปลงหัว้หยเพื่อนบบาแปลงหัให้เพื่อนบ่แบบนี้หันยันตึงัวเขา่าอืม้โีโอทางเคยเคยหน้าดีสบายดีหอยนบเนี่ยนะเฮย สบายดีก็ได้เออขันเจอกันต้องนันี้เราได้พี่น้องกับเคยหน้าดีเบ้าดีโบได้น่ะเพิ่นมักหายพูนี้เนี่ยอืมอ่าอืมโอ้ยงวหายใจใส่แล้วลมอึ้งไหมแล้วไปถ่ายน้ำแบบเพิังยั่นป็ต่อเพราะคือสูง ใเราสืงไปเรื่อยมันก็ไม่เนาะลุมมลุมมันนล่หะเนาะมีอัมันเหนียว่ยบัวดสอสรุปแล้วสรุปแล้วให้ไหนไรบานนี่ตัดตัดกตัดตัดก้อนเออ โครงการแบบไทยบ่ได้เนาะมันว่าที่ไทยเป็นคู่ละกันเออล้วกควนดินแบบคุดทำมันแปลงเป็นเตียงเตียที่ปุ๊นะอืมค่ออกแล้วเราไปตามแผนเนาะเราไปเราเปลีนไปตามแผนเพราะว่ามันมีตัวเฟืองไถ่งียบอยู่ดินสี่อ่อนอยู่ค่าค่าเฟืองตัวเครื่องอ่าไถเยบโบราณนี่ยบ่กว่าโบราณเนี่ยเด้อ ใชกระเพิ่งเลยดูโอ้ยโมกุ้งเนาะโอ้ยโอ้ยระดับความหักในตำนานโอ้ยผมเป็นตำนานแล้วเว้ยความหวานระดับโลกอ่ยันว่าแบบยังว่าแบบยันวันขันเราไปปลูกอีกวันนี้อ๋ก็กินอ่ะกินได้แล้วบ่กินบ่ได้ตี้ขันบ่ปอกถ้าปอกผลแล้วยังกินได้ปอกแทนกูได้เป็นูกออกหัวคิดว่าตัดโอ้ยนาน แล้มีแผบอกนยก็เข้าตรงตั้ง่อยตังท่ไในเดอน้บคือาทเาอยู่บเด่ะบโอ้วันนี้หละบบใจบบมุกจัดการเลยมั้บอโอ้แข็งแข่งแข็งแข่งแข็งไลยเจ้าใได้เบิดแบบเนเาเธนาแบบคื้อมเราิบกี่ เขาอยากได้แนวพันธุ์ไทยมาสัสา้นซะเออเขาอยากได้แนวพันธุ์ไทยแต่เพือ่อนบบขายได้พี่น้องบบเมนธรรมดาได้ครับโบโบถึกใจนี่โบได้กินดอกอ <c ười> กอันนี้เออขอซื้อกับโบขายขอได้กับโบให้เพื่อนวะลักเอาล,อลักเอา <c ười> เอะได้มันจะอ่านแล้วเสียบอะลองชิมบ้างจับอันนึงกึ๊บ ไปไปร่วมกันเหรออืมครับจัวไปเชิญไปไปเชิหนี่เกี่ยวแล้วละ เ okay, ออไปออมันมีอันนี้ด้วยตกครับมั onas, chemical, นมันเป็นแดงๆค่ะนะมันเป็นแดงๆแล้วมันละเบาหวานออแต่คันคันมันเบาเป็นแดงๆไม่ใช่หวานอยู่ไอ้ขึ้นบ่าเลยแต่เจ้าละเอาให้อ้ายละโตบอดีแต่เจ้าละกินแต่ตัวดีเบสเฮ้ยลืมเบิ้งกันนะโบรำมดาเบิ้งปลาจอดแรงนะคุณ ปก็จ้อยแหลมนะครัวความงามนะปุ้ยแม่นบทนี่เหรอบอกไปเลยวสมนี้ก็เข้าแล้วเห็นเรอออดิน้ยยู่ะโอ้ยปกติเขาทากคือบอกคิดร้ายก็นี่เนาะอันนี้ทากงามเลยได้หนิงามไหนอืมเอาพี่น้องเลยอ่าโตอาหาร กูเป uh, uh. mm ็นตาแซบแทะซีมึงด <laughs> <laughs> ูอันนึงซีมซื่อๆเลยบ่าเฮ้ยฮะอืมอืมแซบกัวอ้อยอีกเนื้อนี่หวานกัวอ้อยอีกเบิ่งผู้สาวสมน้อยสาวสมน้อยมามาซื้อกเติมข่าลมซื้อยังซื้อน้ำปั้นเอาจอกหรือเอาผง น้ำปั้นบบใส่น้ำแข็งบ่ใส่แต่แปรงเฮียนโาลูกสบายดีสบายดีมาฮอตตัวเดินแล้วบเอาตัวได้ลตอนั้น เอาคนละจักจอกให้ค่อยให้ค่อยปั้นให้ก็ได้บ่มั่นใจอยู่บ่ <c oughs> มั่นใจค่อยบอ่สขันมั่นใจค่อยนี่ค่อยจะปั้นให้มั่นใจหรือบอสมั่นใจเอาเดี๋ยวลูกค้าเพิ่นมาไปหน่อยแหงโคตรเดิมเข้าแขนงบ่ บม่ืนสดีะแข็งเขาน้อยเลยถังถึเท่าตอนหิวหิวนี่ยแทบแห้งเลยนะเลยนี่เอื้อได้ยังวะโอ้สุดยอดหละเอื้ออันนี้อันนี้ปั่นเนี่ยน้ำตาลน้ำตาลเทียม มันม <mile inside> ันผงหอมวะมันมันผงหอม bottom บ้าจับทักไลน์บางลูกค้าเพิ่นมาเอายังลูกเอายังมั่นใจบอกขั้นว่าค่อยเป็นผู้ปั้นให้นน่เอาบ่ส่อยปั้นแซบได้อือ เร็วว่ะเร็วว่อีนี่เขาที่ลงเหยื่นี่นะเ็าทางนะปั้นจะตลอดใจค <c oughs> รับมาเหาได้บุ๊เปิร์บุ๊เปิร์บแได้บิ๊กยิวข้าวแล้วกัไปไทยไปยังอืมมีแต่ไปเจ้าของฮากนกะเจ้าของธุรกิจบุกค่อยได้อยู่เขาธุระเยอะลูกค้าหายเหรอ อันนี้ก็ใส่เบิดเลยเพื่ออะไอันนั้นก็ใส่เบิ้ลเลยอะไรได้บอดตอมกินน้ำปั้ <laughs> นเด้อกินฟรีกินฟรีกินแล้วลราจ้ายกินอิ่มลราจ้ายบ้านนี้อ่าตอนกินให้กินฟรีอยู่แต่ว่ากินแล้วเราต้องจ่ายได้บ้านนี้เอาโบกไข่ไก่ใส่ บ่มีบ่มีไข่มุกกะเอาไข้ไกใไส้เสิเจ้าว่าระวังเจ้าปลาเจ้ามันไฟแหลมงามต้องต้องเรียบเทียบอีกครั้งนึงกาบอนี่เห็นหมดของปลาแหลมเลยกาบอันนี้เป็นของน้องแหลม กางะกาว่างามกลัวบ,บอนี่ให้ะนะให้เอฟซีคอมเมนต์ฉันนะให้เขามีเอ,อ่ยมาบ้างขอขอโทษต้องให้เอฟซีเป็นผู้ตัดสินใจใช่ไอันนี้อันนี้น้องเคยน้องเคยแหลมอันนี้ป้าแหลมไห่น้องอ่าเดี๋ยวถามน้องเคยว่ากาบอว่าป้าแหลมคิดร้ายกว่า <laughs> <laughs> ให้เอฟซีตัดสินนะนน <laughs> ถือว่าน้องเคยเระบบกาละ

เอาพี่น้องกัเดี๋ยวบา่ายคำขอจบอพ p นี้ไว้สำน,นี้ก่อนเนาะกับการมาเบิง้งมาติดตามวิถีชีวิตหรือว่าอัปเดตเรื่องราวการใช้ชีวิตของนุ่มไทยและก็สาวลาวฮอยอยู่ที่บ้านอดีมือน,นี้เพื่อนกับสรุปแล้วก็คือหลังจากที่เพื่นเก็บเกี่ยวเข้าหน้ากับเหนของเพื่อนกับน,นาจะ สวนต่อพี่น้องสวนมังโมกะลอติดตาเม,มัม่ววาสสวนมังโมสิเป็ียนที่ไดเนาะสำหรับอีัีนี้เดียวมาถึงคำสิลำลาไปเพียงสทานี้ก่อนพบกันใหม่อีพี่หน้าขอบใจบายบาย